สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว SC ทุกท่าน วันนี้ทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดเห็นมองผ่านแว่นตานะคะ จะรู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ตรงหน้า โอเคให้ทายสิว่าอะไร แซน นี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว eye shadow แล้วก็ bronzer นะคะของ CHANEL นะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้มันจริงมันเป็นของเก่ามากแล้วอะเก่าเก็บมาก แต่ว่าเดี๋ยวเอามารีวิวให้ดูแล้วกันนะ อันแรกอันนี้ เป็น eye shadow นะคะ เป็นตัวนี้เป็น จีนดี Chanel นะคะ มันจะเป็นโทนสีฟ้านะคะ โทนสีจีนนะ ก็เดี๋ยวลองดูให้ดูนะ นี่โทนสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวอตสีให้ดูก่อน สีนางจะออกแบบว่าด้านๆ matte ๆนิดนึงนะ นี่นะคะ สีประมาณนี้เนาะ นี่ ก็จะมีใน palette จะมีทั้งหมด4สีนะคะ มาเอามาให้ mix ให้ match ด้วยกันนะคะ สีมันก็จะออกแบบประมาณแบบเป็นแบบ กลิ่นอายของจีนอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ บางคนอาจจะไม่ชอบนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเป็น matte อะดูสิ แต่ว่าเราก็สามารถไป adapt กับพวก shimmer ได้นะ วันนี้ก็แต่งมาเนี่ยนะคะ สีมันจะประมาณนี้เนาะ ดู matte matte ด้านๆนะคะ โอเค อันต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็น Last Quest Umbrella Quinda Eyeshadow นะคะ Golden Eye นะ จริงๆอะอ่านไม่รู้ถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวว่ากันนะ โอเคให้ดู นี่นะคะ ทั้งหมดก็ใน palette จะมี4สีนะคะ อันนี้สีน้ำตาล สีชมพู นี่นะคะ แล้วก็ สีมุกนะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเต็มมือหรือยังเนี่ย นี่นะ เดี๋ยวทาที่หลังมือให้ดูแล้วกันนะ นี่นะคะ สีจะออกประมาณนี้ โอ๊ย ไม่เห็นอ่ะ เดี๋ยวย้ำอีกทีนึง แป๊บนึงนะคะ นี่ทำให้ดูกันสดๆเลยนะ ประมาณนี้ค่ะ เห็นปะ ก็เป็นสีเบสิกเนาะ สามารถแต่ง everyday look ได้นะ นี่ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายนะคะ ตัวนี้เป็น contour เป็น powder brush นะคะ เป็น CHANEL มือเลอะ โทษที นี่นะคะ สีจะออกทองๆนะคะ ตัวนี้ไว้ทำแบบ shimmer แบบนี้ นี่นะคะ ทองทองอะไรแบบเนี้ย อันนี้เป็น limited นะ อันนี้make in Japan นะคะ ตัวนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะที่จะมารีวิวก็มีแค่นี้เองนะคะ เก่าเก็บมากๆนะคะจริงๆไม่กล้าโชว์จริงๆจะบอกว่ามันเน่ามากแล้วมันนานมากแล้วรุ่นนี้ อันนี้เป็นรุ่นจีนนะ เห็นปะก็อันนี้เป็นรุ่นสีทอง basic โอเค ก็เดี๋ยวก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ก็มีความสุขในวันเสาร์นะคะ บ๊ายบายค่ะไปแล้วค่ะ